สวัสดีครับทุกคนนะครับ มาแจกรหัส Blox Fruits กันนะครับ ผลเพชรนะครับ นี่ โอ้ เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย รหัสผิดนะครับ นะครับ อย่าไปสนเลยนะครับ PLOOXZ นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ประมาณ แล้วก็รหัสนะครับ NMKLOPIUY นะครับ นี่นะครับรหัส จากนั้นก็อันนั้นนะครับ กดได้ไหมครับ สต็อปเอาเองนะครับ ก็เพราะว่ารหัสนี้นะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ แค่มาแจกรหัสให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ก็เพราะว่า อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับ มาแจกรหัสให้ทุกคนเล่นเฉยๆนะครับ เอาไปฟาร์มเอาเองนะครับ ผลเพชรด้วยนะครับ เลเวลน่าจะเป็น 23 24 นี่แหละครับ จำไม่ได้ หรือว่า 27 นะครับ ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่